อ๋อน้ำป่วยไม่มา ป่วยไม่มาเออ ว่าจะอีเวนต์ รับอีเวนต์เลยกี่ว่าปุ๊บ นี่รออยู่มา
เอาออกมาคุยนอกไปก่อน ไม่ครับถ่ายรูปหน่อย ตั้ม เอานอกไปถ่ายรูปก่อนเลย เอานอกไปถ่ายรูปก่อน
อ๋อขอยุ เดี๋ยวนั่งอะไรมาถ่ายรูปพี่ติ๊ก
ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูป
ฮะ
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูป
ไม่ใช่ละ
เอาไบไปนั่งเล่นเลยนั่นน่ะเอาไบไปนั่งตรงนั้น
แหม
แม่มั่นใจใช่ไหมอยู่ตรงนั้น
มั่นใจมากว่าไม่โดนในคลิป คือไม่สนใจใครนะใครอยู่ข้างหลังก็ถ่ายหมดอ่ะ
มันดูมีชีวิตชีวา
เออ
ตื่นแล้วไม่อะตรงนู้น
เกรง
เพลงอะไรอ่ะ
อ้าว ซีดไง
อ๋อผิด
ดีนะ
พี่แอพี่แอไปเลย
แย่แย่
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ใบสูงเนาะ
มันหลุดเองมันก็รอนานไง
ก็ไบก็สูงอยู่แล้ว
ไบเป็นคนสูง
ไบเป็นคนตัวสูงอยู่แล้ว
พี่กิ่งมาแล้ว พี่มาพี่เปิ้ลบ้าง
คืออะไรอ่ะพอโทรแล้วแบบ
เราคุยกันก่อน
เดี๋ยวรอก่อนนะครับเนี่ย
หกนาทีอะไหม
รอ
เขาก็จะสัมภาษณ์ไงถ้าสายไม่นี่ไปก่อนก็จะได้ยิน
แต่เขาจะถามไว้ก่อนว่ามาจากจังหวัดไหนก็ขอเพลงอะไร
ไม่ได้ฟัง เอกบอลสู้
แล้ว แล้วถ้าแล้วถ้าคนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่เป็นไรมันประมาณนี้ ก็เปลี่ยนชื่อ
ไปเรื่อยๆมันอยู่เออเปลี่ยนชื่อใหม่จังหวัดใหม่
ทิศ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 
เอ้าเขาถามชื่อแต่เราบอกเขาบอกชื่อปลอมไม่ได้เหรอ เออชื่อเมี่ยงชื่อลูกชื่อ
ชื่อเมี่ยง
เปลี่ยนชื่อไปเรื่อย
แต่เราอยู่หน้าร้าน
ๆเออไม่ไปบอกชื่อจริงเขาทำไมเหรอก็บอกชื่อปลอมๆไป
หา
มันยาวใช่ไหมล่ะ มันเลยไม่มันเจอ
อ้าว
เฮ้ยเอา
เนสเหรอ
พี่เนทพี่เนทมานี่ลูกเฮ้ยน่ารักเลยชุดยีนด้วยเฮ้ยใส่ชุดยีนเหมือนกันเลยพี่แบ๊กก็ชุดยีนไอ้เหี้ยเมื่อคืนเมื่อคืนบอกว่าพี่เนทบอกว่าไม่ได้นัดแต่ใส่เสื้อโทนเดียวกันป่ะวันนี้ก็เหมือนกันอีกเห็นป่ะโดไม่ได้นัดเลย
ตลอด
ตลอด
เขาไม่ได้คุยกัน
เอาเหรอก็ไม่ให้เออโอเคก็ไม่ได้คุยกัน
teaser ไว้ตื่นมาผมไม่ที่ไหน
ไม่มีอะไรเลยพี่
ฟินละ
พี่
ฟินละ
พี่ก็ขำบ้างพี่ไปเรื่อย
น้องดู teaser ยัง
พี่ก็ว่าน่ารักดีพี่ก็ว่า
ดู teaser ยังดู teaser ยัง
ตื่นมานี่ผมเป๊ะเลย
ไปแล้ว
ผมเป๊ะมาก
สวัสดีครับ
เกิดในสวนยางอ่ะ
แม่สวัสดีครับ
นะ
teaser เกิดในสวนยางอ่ะพุ่งมาเลยบุกน้ำฝ่าทะเลมาเลยอ่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
มาห้าสวัสดีค่ะ
ฟ้าเฉยเลย
ไม่ใช่แล้วโทนสไตล์คล้ายๆกันนะยีนเจ๋งเจ๋ง
พี่แปม FaceTime มาทำไมอ่ะ
ก็รับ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 
รับเลยรับเลย
เอาให้เห็นไหม
แต่จำรถไม่ได้
วางซะงั้นสองรอบแล้วนะเมื่อกี้หนูก็คิดว่ากดผิดรอบนี้
นั่นไงพี่แปมก็อยู่ในในรถ
โหถ้าอยู่ลึกมากเลยนะ
หล่อ
ใช่ใช่เลย
แล้วคนเขาจะรู้จักมาทำบุญนะ
รู้ดิลูกเพราะว่าครูอยู่ว่าดัง
เอห้าบ้าง
แต่หนูอยากจะบอกว่าแจ้งวัฒนาสิบนะคะกรุณาติดป้ายด้วยนะคะ
เจ๊ค่ะ ต้องขับมาต้องเลยอีก
ไม่ใช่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 
ซอยหนึ่งถึงจะไปแจ้งวัฒนะสิบ
เพราะว่าครูไบร์ทจำได้อะ
ไม่มีหนึ่งใช่ไหม
ไม่เลย
สิบเลย
อันนี้จอด
สำนักงานเขตหลักสี่
เหมือนเหมือนแบบวินมอไซค์ชินแล้วอ่ะ
มันเข้าได้สองทาง
เรา เราแค่เปิดกระจกลงใช่ไหมกำลังจะถามชูงี้ใส่เราแล้วอย่างเงี้ยแล้วอ๋อแต่มีคนหลงบ่อย
ใช่ใช่เพราะว่ามันต้องขยับมาอีกนิดนึงจะมีแล้วมันก็จะผ่านไอ้เขตหลักสี่เลย
มันเข้าได้สองซอย
หนูไปยูเทิร์นนู่นไม่คิดว่ามันอยู่ต้นต้นทาง ไม่งั้นจะได้ยูเทิร์นตรงแถว
ครับ
สวัสดีค่ะไม่นึกว่าจะยูเทิร์นแถวตรงหน้าอะไรนะโยทีใช่สวัสดีค่ะ ไปค่ะได้
เอาไปถ่ายรูปคู่ไปไปพี่ไบร์ท
ไปไหมนี่
โอ้โห
เดี๋ยวจะเอาที่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
นุ่มนะเอาไว้ หนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่งนะค้างไว้ค้างไว้นิ่งไว้หนึ่งสอง ขอเริ่มเริ่ม
แล้วพี่เปิดสิบโมงแล้วนะ
โอเค หนึ่งสองสาม บายบายบาย love love โอเคโอเคหนึ่งสอง โอเคขอบคุณครับ
ไปในกล้องนี้หน่อยค่ะ พี่แพงโทรศัพท์ไปไหน ไม่ได้ยิน
กระเป๋าไหมมีไหม เสียบอย่าง
สาวสบายสบาย สวัสดีค่ะ
แหมพี่เปิ้ลนี่มาอย่างนี้ตลอดเลย
ไม่ได้หรอก
เมื่อคืนก็สะดุดขาตัวเอง
เมื่อเช้าก็ใส่กระโปรง ไม่รู้ว่ามีกระเป๋า แม่มาล้วงเอากระเป๋าหันหลัง
ใส่กระโปรงปิดได้แล้วก็หมุน
เปลี่ยนเป็นบ่ายโมงนะคะ
อ่ะ
ไปที่อิมแพคอ่ะ
บ่ายโมงเหรอ
ค่ะ
อ๋อคือเสร็จจากนี้ก็ไปเลยใช่ไหมลูก พี่นึกว่าพี่นึกว่าเจอกันบ่ายโมงคือเนทไม่มานี่แล้วเนทไปนู่นพี่ก็
ไม่หนูก็บอกหนูไม่ได้บอกว่า cancel แน่ๆ
ใช่ใช่ เออก็อยู่ดีก็บอกว่าบ่ายโมงพี่
หนูบอกว่า Impact ไม่ใช่เหรอ หนูบอกว่า Impact บ่ายโมง
บอกว่าวันนี้เป็นแผน
แป๊บนึงนะ
บ่ายโมง
เปลี่ยนแผน
เพราะว่าเมื่อวานน้องบอกสามโมงไง งั้นเขาก็น่าจะเห็นกันแล้วใช่ไหมไบค์ทวิตเตอร์
พี่ไบร์ทสัมภาษณ์หน่อย
ตรงนี้คือแสงดี
เอาทำเลยเหรอ
นี่อันนี้สำนักงาน